بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله بنعمته تتم الصالحات والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين قال العلامة المجدد عبد الرحمن السعدي رحمه الله تعالى إن الترف هو الانغماس في نعيم الدنيا ولذاتها เราจะสังเกตเห็นว่าความทุกข์ ความ วิตกกังวลความเศร้าโศกเสียใจของคนเราเนี่ยส่วนใหญ่ก็ยึดติดอยู่กับเรื่องที่ทางโลก เราไม่ได้โทรศัพท์ เราไม่ได้เงิน เราไม่ได้เกียรติ เราไม่ได้กิน ซึ่งมันอยู่กับสิ่งนี้ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยการที่เราจะ กินการที่เราจะใช้เนี่ยที่เราเรียนกันมาเนี่ย มันไม่ได้เป็นข้อห้ามแต่ประการใด แต่สิ่งที่เป็นข้อห้ามคือ สิ่งที่ท่านเชคอับดุลเราะห์มานอัสซะดีได้กล่าวไว้ ในวันนี้ว่า อินนัตตะรอฟะแท้จริงความหรูหราความเยอะ ความโอ่อ่าที่มันเยอะจนเกินไป ฮุวลินกิมาซูฟีนะอีมิดดุนยาวะละซาติฮาคือการ จมปลักอยู่กับความสุขในดุนยาและความเพลิดเพลินความอร่อยอร่อยในโลกดุนยานี้ สุขอยู่กับการกินสุขอยู่กับการเกียรติ การมีเกียรติ สุขกับการที่เรามีเสื้อผ้าใหม่ๆซึ่งเป็นความสุขที่มันเป็นสิ่งที่มันฉาบ นะอยู่ในชีวิตของเราเนี่ยมันไม่ใช่เป็นของแท้ วะลินกิบาบุอะลัยฮาและการที่ยึดติดอยู่กับมัน ทำไม่ได้แล้วเราจะเศร้าโศกเสียใจ ที่เราไปเห็นคนไปซื้อโทรศัพท์ไปต่อแถวกันยาวเลย ก็คิดว่าความสุขอยู่กับสิ่งนี้ยึดอยู่กับมัน เอ๊ะทำไมโทรศัพท์ที่ใช้มันต้องเป็น iPhone นะธรรมดาไม่ได้เลยมันแพงกว่าปกติ iPhone แพงกว่าปกติ ซึ่งมันเป็นคำตอบที่เราจะต้องตอบว่าทำไมจะต้องเป็น iPhone ที่มันแพงกว่ามัน ถ้ามันติดกับหรูหราเนี่ย ประเด็นว่าหรูหรา มันจะเข้ามาในประเด็นนี้ซึ่งเราต้องระวังแต่ในประเด็นเนี่ยเอามาใช้งานเพราะ <coughs> มันมี ออปชั่นมันมีการใช้งาน ที่ดีกว่าอันนี้ก็คนละเรื่องแต่ถ้าหากว่าประเด็นเข้ามาในเรื่องความสวยงามเนี่ย อันนี้เราต้องระวัง เพราะความสวยงามเนี่ยมันจะทำให้ใจเรานั้นเคลิบเคลิ้มอยู่กับมันมันทำให้ เราเนี่ย เริ่มที่จะจางในเรื่องของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งเดี๋ยว มุศอนนิฟเนี่ยเขาจะอธิบายให้เราฟัง วัตตะนาวุกุและการที่เราจุกจิก ฟีมาอากิลฮาวะมาชาริบฮาในการกินในการดื่มวะมารอกิบฮาและในเรื่องของพาหนะ มันเป็นวิถีชีวิตของเราเนี่ย ที่จุกจิกอย่างนั้นจะต้องกินจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้ มันเยอะเกินไป จุกจิกเกินไป นั่นคือคำว่าตะรอฟอัตตะรอฟะ ความหรูหรา ความฟุ่มเฟือย เนี่ยซึ่งมันอยู่กับเรื่องวิถีชีวิตที่ของคนเราที่มันเป็นอยู่ และมันเป็นต้นตอสำคัญที่ทำให้เรานั้นเกิดความทุกข์เป็นต้นตอสำคัญที่ทำให้เรานั้นลุ่มหลงอยู่กับมันใจไม่มีความสงบใจไม่มีสมาธิจะละหมาด แทนที่เรานั้นจะต้องโฟกัสมุ่งกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราก็จะเอาเวลา มาจดจ่อมาโฟกัสอยู่กับเรื่องนี้ เรื่องของดุนยาเนี่ย นั้นวัตตะนะวุกูฟีมาอากิลฮาวะมาชาริบฮาความหรูหราส่วนหนึ่งนั่นก็คือการจุกจิก จู้จี้ ในเรื่องกิน ในเรื่องดื่ม พิถีพิถันมากจนเกินไป แต่มันไม่ได้หมายความว่าเราไม่ได้พิธีไม่อะไรเลยไม่ใช่พอประมาณ ว่ามารอคิบิฮาแล้วก็พาหนะ เป็นรถ จุกจิกเกินไปในการเลือกซื้อแต่ละอย่างมันจะเอาให้มันมากจนเกินไป ขึ้นมาวัลอิสราฟุซาลิกะความฟุ่มเฟือยในเรื่องดังกล่าวยุหะดิซุฟิลอินซานคูลุกอนคอบีซา มันทำให้ เกิดนิสัยอันน่าเกลียดนั้นในตัวมนุษย์ มันทำให้เกิด นิสัย ที่ไม่ดีงามที่น่ารังเกียจ ถ้าหากว่าชีวิตเรายึดเกี่ยวความฟุ่มเฟือยความหรูหราความโอ่อ่าในดุนยานี้ สิ่งนี้มันจะทำให้คนคนนั้นนั้นมีนิสัยที่น่ารังเกียจ นิสัยน่ารังเกียจนั้นเป็นแบบไหนอันเนี้ย ยัมนะอูฮูมินซุรอะติลินกิยาตลิอัมริลละ ซึ่งมันจะมา ปิดกั้นมายับยั้งการที่เราจะรีบรุดสู่การน้อมปฏิบัติตามคำสั่งของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ถ้านิสัยเรายึดติดอยู่กับดุนยา เยอะอยู่กับเรื่องของดุนยาเนี่ย เราก็จะถดถอยในเรื่องของอาคิเราะห์ แทนที่เราจะรีบละหมาดเราก็จะไม่ได้รีบละหมาดแล้ว เราจะช้าเราจะเป็นเวลา วะลิสติยาบะฮ์ลีดาอี ยิลละ และก็จะทำให้เรานั้นชักช้าในการตอบรับ ในการเชิญชวนของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพูดได้ง่ายคือในการทำความดีเนี่ยเราก็จะ ช้าหรือบางครั้งก็ทิ้งไปเลยเพราะว่าเราหมกมุ่นฝักใฝ่ สังเกตอยู่ถ้าหากว่าเราเนี่ยอยู่กับเรื่องของดุนยา อยู่กับโทรศัพท์ อยู่กับละคร เนี่ย มากชีวิตอยู่กับสิ่งนี้เราก็จะเห็นว่าเรื่องของดุนยาเราจะถดถอย จะละหมาดก็จะช้าละหมาดก็จะไม่มีก็จะขาดสมาธิ นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นมาเนี่ยว่ามันอันตราย วะกามาเช่นเดียวกันอันนะฮูซาบิตุนวากิอุนฟีอัศลดีนแท้จริงแล้วความฟุ่มเฟือยความหรูหราหรือนิสัยอันมาซึ่งนิสัยอันน่ารังเกียจเนี่ยมันเกิดขึ้นในเรื่องในรากของศาสนาคือในเรื่องหลักการศรัทธาเลย มันจะเข้ามาฝักใฝ่ ในจิตใจเราให้ห่างจากอัลลอฮ์ ความเยือกเก่งความอิคลาสเนี่ยมันก็จะหมดมันก็จะคลายมันจะไม่ มั่นคงการตะวะกันมันก็จะไม่หนักแน่น ฟะอินนะฮูวากิอุนอัยดอนฟีชะรออิฮิวะฟะรออีซึ่งเนี้ยมันก็จะเกิดขึ้นในหลักการหลักปฏิบัติหลักการศาสนา ในเชิงปฏิบัติ วะฟะรุอฮิและในสิ่งที่เป็นกิ่งก้านสาขาในเรื่องเล็กๆน้อยๆมันก็จะเข้ามาหมดเลย ถ้าหากว่าเราจุกจิกเราเยอะอยู่อย่างเยอะในเรื่องของดุนยาเนี่ยมันจะเข้ามา เต็มไปหมดเลยมันทำให้เรานั้นถดถอยในเรื่องของอาคิเราะห์ ใจเรานั้นก็จะมุ่งใจเราก็จะโฟกัสใจเรานั้นก็จะแบ่งให้กับเรื่องของเนี่ย เรื่องจุกจิกจะกินยังไงจะยังไง ไม่ได้ดั่งใจเราก็จะไม่พอใจ ให้เราได้ปรับใหม่ว่าโอ้ยมันอย่าเยอะ อย่าอยู่อย่างเยอะ ในเรื่องของดุนยาเนี่ยแต่อยู่พอประมาณ ท่านอธิบายต่อฟากรรม มันมีกี่มากน้อยแล้ว มานะอะอัตตะรฟุมินอิบาดาติน ที่การฟุ่มเฟือยความหรูหรานั้นมันห้าม มาปิดกั้นในการอิบาดะห์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา กินจนเกียจค้าน นอนมากจนเกินไป ยุ่งมากจนเกินไปจนกระทั่งว่าไม่สามารถที่จะอิบาดะห์กับอัลลอฮฺหรือจะเป็นอิบาดะห์กับอัลลอฮฺจะละหมาดก็จะละหมาดเพียงแค่หยาบๆ ว่ากรรม และมันมีกี่มากน้อยแล้วฟาวะจะมินกุรบาเตนที่ ความหรูหรา ความเยอะ เนี่ยความอยากเนี่ยมันทำให้ หลุดไปมันทำให้ หายไปในเรื่องที่เป็นความใกล้ชิดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำให้เราไม่ได้ละหมาดสุนัต ไม่ได้ซอดาเกาะห์ไม่ได้ทำทานไม่ได้แบ่งปัน ไม่ได้ตออะห์กับบิดามารดา เราก็จะสังเกตดูว่าโอ้มันอยู่กับดุนยานี่เยอะ ว่ากรรมกี่มากน้อยแล้วมันมีมากเท่าไหร่ล่ะกานะซะบะบันลิลวุกูอฟิลมุฮัรรอมาที่ความเยอะหรือความหรูหราความฟุ่มเฟือยนั้นมันเป็นเหตุทำให้เกิด สิ่งต้องห้าม ฝืนคำสั่งของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั่นคือเรื่องที่มีความสำคัญที่บางครั้งดูมันเป็นเรื่องเล็กมันเป็นนิสัยเป็นปกติแต่ความจริงมันไม่ใช่ มันเป็นภัยร้ายที่เข้ามามันทำให้เรานั้น ยึด ชีวิตโฟกัส อยู่กับดุนยามันจะขโมยเวลาเราไปอยู่กับดุนยา ฟาอินขึ้นมาฟาอินนัตตะรอฟะแท้จริงและความฟุ่มเฟือยความหรูหรา วะกัสเราะตุลอิรฟะ และความ เยอะ นะกัสเราะห์ความมากหรือความเยอะเยอะในความหรูหรา ความหมายใกล้เคียงกันคันตะรอฟกับคำว่าอิรฟะเนี่ยความหรูหราความฟุ่มเฟือย เป็นแบบไหนล่ะ ตุซัยยุรุลอินซานะชะบีฮันบินอันอาม มันทำให้มนุษย์นั้นเปลี่ยนเป็นเหมือนกับปศุสัตว์ อันนี้หนักมากเลยนะ แกพูดได้หนักมากเลย ว่าบางทีถ้าหากว่าเราอยู่ชีวิตเรามีเพียงแค่กินอยู่ความอร่อยอร่อยความสุข อยู่กับของที่มันฉาบ การกินการนอนการแสวงหาความสุข ชั่วคราวแบบนี้มันก็ไม่ต่างอะไรกับสัตว์ ดูไก่ไก่มันชีวิตดูไก่ดูแมวชีวิตมันก็ไม่ได้มีอะไรไม่ต้องทำอะไรมากมาย มันไม่ต้องละหมาดมันไม่ต้องทำดีกับพ่อแม่มันไม่ต้องติดต่อกับเครือญาติมันมีชีวิตมันขอให้ได้กิน ให้ได้อยู่ด้วยสุขไปวันๆมันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ มันกินมันก็กินไม่รู้จักอิ่ม อัลลตีไลซะลาฮาฮัมมุน ซึ่งสรรพสัตว์ต่างๆเหล่านี้มันก็ไม่มีความมันไม่ได้เครียดกับเรื่องใดเลย ฮัมมุนความวิตกกังวลความเครียด สัตว์นั้นมันไม่ได้เครียดกับเรื่องอะไรเลยเรื่องอะไรเลยอิลลัตตะมัตตุ ฟิลอัคลิวะชุรบินอกจาก เครียดในเรื่องการหาความสุขกับการกินการดื่มมัน ทำไม่ได้มันก็จะร้องมันจะเครียด นั่นคือวิถีชีวิตถ้าหากว่าเรามีชีวิตอยู่เพียงแค่นี้มันก็จะไม่ต่างอะไรกับแมวกับไก่ มันทำให้เราต้องกลับมาคิดไตร่ตรองตัวเราว่าวันนี้เรา พฤติกรรมแบบนี้นิสัยแบบแย่ๆแบบนี้มันอยู่กับเราไหมถ้าอยู่กับเราพยายามขจัดออกไป เพราะมันจะทำเป็นนิสัยที่มันขัดขวางความสุขที่แท้จริง มันอาจจะสุขแป๊บหนึ่งแต่เสร็จแล้วมันจะนำมาซึ่งความทุกข์ระยะยาวเลย วะกะซาลิกเช่นเดียวกันเลย ยุรฮิลุอัลบาดานะ ความเยอะในเรื่องของดุนยาเนี่ย มันทำให้ ร่างกายเรานั้นอ่อนแออ่อนเพลีย สังเกตเห็นง่ายเลยอยู่กับเกมอยู่กับ มือถืออยู่กับเฟซ โซเชียลมีเดียที่มันเป็นเรื่อง เน่าๆเรื่องที่เป็นขยะ มันทำให้ร่างกายเราอ่อนแออ่อนเพลียนอนก็นอนไม่เคยหลับมัน อยู่กับมันประสาทเสีย นะ มือร่างกายเรา นะอ่อนแอ มันจะมีแต่สิ่งที่ไม่ดี ว่าอยู่กัสซิลูฮูและมันทำให้ร่างกายนั้นเกียจค้าน ไม่อยากทำอะไร วะยุซักติลุฮูอานิตตออาต และมันทำให้เขานั้นมีความยากหนักในการตออะห์กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะขึ้นมาละหมาด จะละหมาด จะทำความดีเนี่ยมันยากลำบากมากเลยถ้าหากว่าเราหมกมุ่นฝักใฝ่อยู่กับเรื่องนี้ และที่มันสำคัญยิ่งไปกว่านั้นนะ วะยุชกิลุ อัลกัลบะ ฟีมุรอดาตินนัฟซิมันทำให้หัวใจนั้น พะวง ยุ่งกับพะวงยุ่งกับการตอบโจทย์ของจิตใจ เอ๊ะมันต่างกันอัลกอลบุกับนัฟอันนัฟซูเนาะบางทีเราก็จะแปลมันเหมือนกันถ้ากอลบนแปลว่าหัวใจหัวใจสีห้องเราเนี่ยแต่อันนับแปลว่าจิตใจนะจิตใจที่มันมีอารมณ์ความรู้สึกเข้ามาเนี่ย เพราะส่วนใหญ่แล้วนั้นคนเราตัดสินใจจะซื้อจะไม่ซื้อจะทำอะไรไม่ทำอะไรนั้นส่วนใหญ่เราใช้อารมณ์ หรือเรียกว่าอันนับสู้นั่นแหละจิตใจ นั้น การที่หมกมุ่นฝักใฝ่อยู่กับเรื่องของดุนยาตอบโจทย์อยู่กับดุนยาความสุขกับดุนยาเยอะกับดุนยาเนี่ยมันทำให้จิตใจมันทำให้หัวใจนั้นตอบโจทย์คอยตามจิตใจ มันก็จะทำตามสิ่งที่อยากอย่างเดียวเลยดังนั้น ประเด็นสำคัญคืออย่าอยู่อย่างเยอะหรืออย่าอยู่อย่างอยากในเรื่องของดุนยา พอประมาณ กินใช้มีเป้าหมายที่ชัดเจนในชีวิตเรามันจะช่วยให้เราหลุดจากกับดักนี้ไปได้ชีวิตเรานั้นก็คือไปอาคิเราะห์ เราไม่แค่เพียงแค่จบอยู่กับดุนยานี้ นั้น กรอบแนวในการใช้ชีวิตของเราถ้าหากเรามีความมุ่งมั่นในสิ่งนี้แล้วคือใช้ดุนยาไปในอาคิเราะห์ จะเป็นโทรศัพท์จะเป็นอะไรก็ตามไปอาคิเราะห์ นี่ที่เคยกลับมาว่าประเด็นว่าเอ๊ะจะใช้ iPhone แล้วใช้ iPhone ยังไงไปอาคิเราะห์เนี่ยมันเป็นคำตอบว่ามันจะไปได้อาคิเราะห์จริงหรือ แต่ใครไปใช้ iPhone ไปอาคิเราะห์ได้ก็อัลฮัมดุลิลละห์แต่ส่วนใหญ่แล้วมันจะตอบโจทย์นะ กับสิ่งที่มุซันนิฟคนแต่งหนังสือท่านกล่าวมาเนี่ยว่ามันจะทำให้เรา หลุดฝักใฝ่ อยู่กับดุนยานี้พอเยอะกับดุนยานี้มันทำให้หลุดในอาคิเราะห์และมันทำให้ มักน้อยในอาคิเราะห์มันทำให้เรายึดกับเรื่องนี้ ความหรูหราความฟุ่มเฟือยการตะกับบดการโอ้อวดมันจะเข้ามาแล้วมันเนียนเข้ามาแล้วนั่นคือประเด็นที่มีความสำคัญที่เรานั้นต้องใส่ใจ ขึ้นมา วะอินดามาในขณะที่อักบาลัตอัดดุนยาอะลัสศอฮาบะห์ฟีอะฮดิลฟารูก อุมัรอิบนุลค็อฏฏอบ ในขณะที่ดุนยานั้น เข้ามาหาบรรดาซอฮาบะห์ ในยุคในสมัยของท่านอุมัรบินค็อฏฏอบเป็นยุคที่มุสลิมนั้นพิชิตอาณาจักรต่างๆได้อาณาจักรโรมันอาณาจักรเปอร์เซียซึ่งมีความมั่งคั่ง มุสลิมนั้นสามารถที่จะกำราบได้ ใบตุนมานในกองคลังนั้นมีเป็นเพชรนิลจินดา มีแต่ความร่ำรวย ในยุคของท่านอุมัรบินคอตอบในขณะนั้นนั่นคืออักบาลัดดุนยาเนี่ย ความร่ำรวยความสวยงาม <coughs> ความการพิชิตเกียรติ เข้ามาในยุคของท่านอุมัรบินคอตอบท่านทำว่ากาฟรออัลมาลแล้วก็ทรัพย์มีมาก เพชรนิลจินดาในท้องพระคลังเยอะแยะหมดเลย วะซาดัตอัสบาบุอัลรอฟาฮียะห์และเหตุปัจจัยความหรูหรานั้นมันเพิ่มขึ้น ท่านอุมัรทำอย่างไรล่ะ ฮัดดะอัลฟารูกอะลัลอิกติซาดฟิลไอช ท่านอุมัรบินคอตอบได้กระตุ้น นะ ให้ อิกติซอดให้มีความจำกัด ฟิลไอชในการใช้ชีวิตคืออย่าไปฟุ้งเฟ้อ อย่าไปหรูหรา ในการใช้ชีวิต โดยท่านจะเป็นแบบอย่างในการใช้ชีวิตมี ทูตมาหาท่าน ทูตมาหาท่านก็คิดว่าคงอยู่ในพระราชวังปูพรม นั่งอยู่บนบัลลังก์ทองแต่ไม่ใช่ท่านอุมัรบินคอตอบนั่นกลับอยู่ในสวนนอนอยู่ในสวน นั่นคือวิถีชีวิตของมุสลิมแต่พูดแบบนี้มันไม่ได้หมายความว่าชีวิตเรานั้นต้องอยู่ลำบากแบบนั้นไม่ใช่พอประมาณ คำว่าพอประมาณในแต่ละคน เขาคนมีเงินเยอะเขาก็พอประมาณสำหรับเขาเขาอาจจะมีบ้านช่องใหญ่โตก็ไม่ใช่ประเด็นสำคัญไม่บาป แต่จะบาปก็ต่อเมื่อว่าที่ฝักใฝ่หมกมุ่นอยู่กับสิ่งนั้นเยอะอยู่กับเรื่องนั้นจุกจิกอยู่กับเรื่องนั้นตะกับบดอยู่กับเรื่องนั้น แต่จนกระทั่งมันลืมในดุนยาหรือมีความบกพร่องในดุนยานั่นแหละคือประเด็นสำคัญ ถ้าหากว่าเราอยู่กับดุนยาและบกพร่องในอาคิเราะห์นั่นคือประเด็นบาปเข้ามาแล้วแต่ถ้าหากว่าเราอยู่กับดุนยา แต่ทำมาหากินในดุนยานี้หาเงินให้ได้เยอะๆ เพื่อจะไปอาคิเราะห์ เพื่อสร้างอาคิเราะห์แบบนี้ศาสนาส่งเสริมนั่นคือกฎหลักการแนวในการใช้ชีวิตของเรา ที่ ว่ากะซาลิกะญะอัลนากุมอุมมะตะวะซะตอ เราได้ให้พวกท่านนั้นเป็นอุมมะห์ประชาชาติทางสายกลาง ไม่ใช่หลุดกรอบมันไม่ใช่หมายความว่าอยู่แบบมีเงินมีทองแล้วอยู่แบบแร้นแค้นไม่ใช่แบบนั้นพอประมาณพอเพียง แต่หลักสำคัญคืออย่าเยอะ อันนั้นท่านอุมัรบินคอตอบ ได้ทำให้เราดู ในขณะที่มุสลิมนั้นมีความพร้อมบรรดามุสลิมในยุคของซอฮาบะห์ในยุคนั้นตาบีอินตาบีอินซะลัฟในยุคนั้น มีความมั่งคั่งมีความร่ำรวย ท่านอุมัรบินคอตอบนั้นกลับกระตุ้นว่าให้ใช้ชีวิตแบบสมถะจำกัด มีความพอดี ทำไมล่ะลิอัลลายุฟนาอันนาซุบิตตะรัฟฟุฮิ เพื่อไม่ให้ ผู้คนนั้นเสียหายหรือมีความวิบัติ ด้วยกับความหรูหรา ความหรูหราความฟุ่มเฟือยนี่มันทำให้เราเกิดความวิบัติห่างจากอัลลอฮ์ เพราะถ้ายึดกับดุนยาแล้วมันจะลืมในอาคิเราะห์ เสียหายจากไหนล่ะอันิสซะอาดะอัลฮะกีกียะห์อันนี้ เพราะความหรูหราความฟุ่มเฟือยนั้นจะมาทำลายความผาสุกที่แท้จริงอันนี้ ความสุขที่แท้จริงของเรานั้นคือความสุขที่เราได้อิบาดะห์กับอัลลอฮ์ความสุขที่เราเดินทางไปสู่อัลลอฮ์ แล้วก็จะเจอความสุขที่ยิ่งใหญ่ ในขณะที่เราเดินทางจากดุนยาไปอาคิเราะห์เราก็มีความสุขของเรา แม้ว่าเราจะไม่มีความพร้อมแม้ว่าเราจะไม่มีเหมือนคนอื่น แต่ถ้าเรามีอัลลอฮ์อยู่บนเส้นทาง หลักการศาสนาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วความกอนาอะห์ความพอเพียงความพอใจที่มีอยู่ มันจะทำให้เราได้เจอความสุข กำลังจะพูดว่าบางทีเราเข้าใจผิดๆว่าความสุขเราไปเจอเราไปเอาในสวรรค์อย่างเดียวไม่ใช่ ท่าน อิบนุตัยมียะห์เนี่ยพูดชัดเจนเลยใครที่ไม่เจอความสุขในดุนยาก็จะได้เจอความสุขในอาคิเราะห์เลย ก็อย่าหวังว่าจะได้ความสุขในอาคิเราะห์เลย อิสลามสอนในหลักการทั้งหมดเรา เส้นทางที่เราเดินไปสู่อาคิเราะห์ ในบางครั้งโดยเปลือกของเรื่องดูมีความยากลำบากจะต้องถือศีลอดจะต้องเคร่งครัดจะต้องระวังตัวจะกินจะอยู่แบบลำบาก แต่ในความเป็นจริงในเส้นทางนี้กลับกลายมีความสุข ความสุขที่จิตใจของเรานั้นตอบโจทย์ไปอัลลอฮ์เนี่ย ตอบโจทย์เราตอบรับคำตอบรับอัลลอฮ์ เราตอบโจทย์ว่าเราขอบคุณอัลลอฮ์ เราตอบโจทย์ว่าเราตะกรุบกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่มีอยู่ที่เรามีคุณค่า เราอยากจะตื่นมาเพื่อได้ละหมาดได้ตะกรุบกับอัลลอฮ์ได้ใกล้ชิดกับอัลลอฮ์ ได้ซิกรุลลอฮ์ได้ทำความดีกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบโจทย์เพื่ออัลลอฮ์ เห็นไหมว่าโอ้มันต่างกัน กับภาพที่ออกมาว่ามุสลิมมีความ อยู่แบบลำบากในชีวิตอยู่ความลำบาก แต่ในความจริงมันไม่ใช่ นั้นเราสามารถที่จะเดินไปสู่อาคิเราะห์แบบมีความสุขสุขกว่าคนทั่วๆไปโดยซ้ำไป ถ้าหากว่าเราอยู่ในกรอบหลักการศาสนาของเราแท้จริง ก็คืออย่าเยอะ อย่าอยู่อย่างเยอะก็แค่นี้หลักการง่ายๆอย่าอยู่อย่างเยอะหรืออย่าอยู่อย่างอยากในเรื่องของดุนยานี้แต่อยู่แบบ มีความพอเพียงอยู่พอประมาณ นั่นแปลว่าลิกติซอดแปลว่าพอประมาณเลยนะนั่นสำคัญเลยนะเพราะว่าลีอัลลาทำไมอุมัรบินคอตตอบอุมัรบินคอตตอบจึงพยายามเตือนกระตุ้นว่าให้อยู่แบบพอประมาณเนี่ยให้ลิกติซอดอยู่แบบพอประมาณในชีวิตเนี่ย ลีอัลลายุฟนันนัสบิตตะรฟุฮิอานิสซะอาดะห์อัลฮะกีกียะห์เพื่อไม่ให้ผู้คนนั้น ได้รับความวิบัติ ในเรื่องในความสุขที่แท้จริง ความสุขอัลฮะกีกียะห์ความสุขที่เป็นแก่นของความสุข ไม่ได้เป็นความสุขที่ฉาบแต่เป็นความสุขที่อยู่ข้างในความสุขแบบละมุนความสุขแบบละเอียด ความสุขที่เรียกว่าฮาลาวะตุนอีมานนั่นแหละความสุขที่เป็นความหอมหวานของอีมาน ถ้าหากว่าดุนยานี้เข้าไปเยอะกับเรื่องของดุนยานี้เข้าไปมันจะทำให้ฮาลาวะตุนอีมานความผาสุกใน ความผาสุกความสุขกับการอีมาน มันจะเจือจางลงไปมันจะจืดไปมันจะไม่สุข วะลิอัลลาสองและเพื่อไม่ให้ตุสกิลุฮุมมาลซาตุดดุนยาเพื่อไม่ให้ความสุขในดุนยาความอร่อยอร่อยความเพลิดเพลินในดุนยานี้ทำให้ความมีความยากลำบาก อานิตออาจากการตออากับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ถ้าเราเยอะกินเยอะกินเยอะนอนเยอะมันจะเกิดความเกียจค้าน แต่ถ้าอยู่กับเกมอยู่กับโทรศัพท์เยอะมันก็จะเห็นภาพชัดๆในตัวเรานั่นคือความหมาย คืออย่าอยู่แบบอยากที่จะเสพอยากจะมีความสุข กับเรื่องของดุนยา แต่ให้เรานั้นมีความกระหายไปอาคิเราะห์ ถ้าอยู่กับโทรศัพท์ก็ใช้โทรศัพท์ดูท่องกุรอานดูหลักการดูเรื่องราว ที่เป็นไปอาคิเราะห์ได้ นั่นคือเรื่องที่มีความสำคัญ วันจิฮาดฟีซะบีลิลละห์และเพื่อไม่ให้ เยอะการเยอะในดุนยานี้มาทำให้ผู้นั้น ละทิ้งการจิฮาดการเสียสละไปในหนทางของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั่นถือท่านมองขาดว่า ถ้าหากว่าเราหมกมุ่นฝักใฝ่เยอะอยู่กับเรื่องของดุนยาเราก็จะ น้อยในเรื่องของอาคิเราะห์ และพอเราเยอะกับเรื่องของดุนยาอยู่แบบอยากหรืออยู่แบบเยอะแล้วมันทำให้เรานั้น ห่างจากความสุขที่แท้จริงขีดเส้นใต้นะซะอาดะอัลฮะกีกียะห์ความสุขที่แท้จริง แต่ความสุขที่อยู่กับอัลลอฮ์ได้ซิกรุลลอฮ์ได้ตอบโจทย์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ฮะลานั่นคือฮะลาวะตุลอีมาน ความสุขที่ในอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูทรงตรัสว่ามันอามิลศอลิฮัมมินซักรินเอาอุนซา วะฮุวะมุอ์มินุนฟะลานุฮยิยันฮุฮายาตันฏอยยิบะห์ ผู้ใดก็ตาม ที่ อีมานที่อามันได้ทำความดีโดยที่เกิดขึ้นจากการอีมานไม่ว่าจะหญิงหรือชายก็ตาม อัลลอฮ์สัญญาว่าอัลลอฮ์จะให้ชีวิตก็มีความสุข อัลลอฮ์ไม่ได้บอกว่าใครมีเงินเยอะใครมีเกียรติเยอะใครมีความพร้อมเยอะไม่เพราะความเยอะในดุนยานี้มันทำให้ ออกห่างในอาคิเราะห์ทำให้ออกห่างจากความสุขที่แท้จริง มันอาจจะเป็นความสุขแต่ความสุขชั่วครู่ชั่วยามเป็นความสุขที่ฉาบ มันไม่ใช่เป็นความสุขที่เกิดจากเนื้อในของตัวตนเรา นั้นอิสลามบอกความสุขที่แท้จริงก็ต้องเป็นความสุขที่เกิดขึ้นจากโลกภายในเรา จิตใจเราต่างหากล่ะพอเรามีความสุข ทำไมบรรดาซอฮาบะห์ในยุคของท่าน ในยุคของที่อยู่กับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม โลกภายนอก มีแต่ปัญหามีแต่อุปสรรค ความเป็นความตาย การทุกข์ทรมาน การ ได้รับการเยาะเย้ยดูถูกเหยียดหยามจะกินจะนอนจะอยู่ยังไงมีความลำบาก แต่โลกภายในของท่านกลับมีความสุข ดุนยาไม่สามารถที่จะมาขัดขวางไม่ให้บรรดาซอฮาบะห์มีความสุขได้เลย เพราะใจเขานั้นอยู่กับสิ่งที่มันมีความสุขอยู่แล้ว อยู่กับอัลลอฮ์อยู่กับอิบาดะห์กับอัลลอฮ์อยู่กับตะกอรุบกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่กับตอบโจทย์กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา มีทิศทางมีเป้าหมายที่ชัดเจนมีกรอบในการใช้ชีวิตที่ชัดเจนทำให้เขามีความสุข นั่นคืออัสซะอาดะห์อัลฮะกีกียะห์ความสุขที่แท้จริง ยิ่งไปกว่านั้นความสุขที่แท้จริงอันนี้ยังทำให้เขาได้พบความสุขที่เป็นนิจนิรันดร์ ที่ไม่อาจที่จะประเมินได้ที่ตาไม่เคยเห็นหูไม่เคยได้ฟังและจิตใจนั้นไม่เคยได้จินตนาการว่ามันจะสุขระดับนี้ นั่นคือความสุขในอาคิเราะห์ นั้นขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้เรานั้นมีชีวิต ที่ พอประมาณอย่าอยู่อย่างเยอะอย่าอยู่อย่างอยากก็แค่นี้มันจะทำให้เรานั้น ได้พบกับความสุขที่แท้จริงวะศ็อลลัลลอฮุอะลาซัยยิดนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมวัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน